โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ อ่าเป็นรีวิวนะฮะ รีวิวฮีโร่เช่นเคยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมารีวิวเป็นเจ้ามังกร Dynamica นะฮะ หรือก็คือ Dynamic Dynamica แต่ผมเรียกว่าอ่านตามชื่อแบบตามตรงนะ Dynamica นะ คือเป็น ค่ากาอะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะ อ่า อาจจะพูดอะไรต่อ เออ คือจริงๆแล้วผมใกล้จะได้ร่างสามแล้ว แต่ว่า อยากจะรีวิวก่อนนะฮะ ก็เลย ไม่รอละ รีวิว รีวิวไปเลย คืออยากจริงๆ อยากจะเอาให้มันโหดก่อนอะใกล้จะได้ ชิ้นชิ้นส่วนร่างสามแล้ว แต่ว่าอดใจไม่ไหวก็รีวิวไปเลย คือมันเป็นตัวที่โกงมากเลยนะในบรรดามังกรสายฟรีนะ เอ้ย ไม่ใช่สายฟรีดิ ในบรรดามังกรนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงระดับ ต้นๆเลยแหละ โอเคมาอ่าน skill นิดหน่อยนะ ก็คือ skill มันจะสร้างลูกบอลไฟฟ้านะ ใส่สองเป้าหมายนะ ก็คือทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดเลือดทุกๆ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะ ก็คือนาน ห้า วิ โอ้โห คือแบบถี่รัวๆ ช็อตรัวๆฮะ แล้วก็ ต้านสถานะ ทุกอย่างนะ อ่า เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะฟื้นฟูนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หก วิประมาณนี้ skill รองที่ผมใช้นะ ก็เป็นเพิ่ม damage ส่วน อีกชิ้นก็เป็น เพิ่ม เอช พี นะฮะ แล้วก็ล่องหน ที่จริงเปลี่ยนเป็นโล่ พวกนี้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าสีทอง อืม เกียร์ก็ประมาณนี้เป็น สามชิ้นสีม่วง แล้วก็อุปกรณ์ก็เป็นลด damage ที่ได้รับลง ที่ได้รับลง ลด damage ที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Destiny ก็เจ็ดเจ็ดนะฮะ เป็น ร่างสอง เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึง ดู status damage ประมาณ สี่หมื่น เลือดอีก เจ็ดแสน นะฮะ ถ้าร่างสามนี่ก็น่าจะ ล้านหนึ่ง ประมาณนั้น คือตัวนี้จริงๆผมกะจะปั้นเป็นตัวหลักเลยล่ะ แต่ว่า มัน เอ่อ ยังไม่ได้ร่างนะ คือมันใกล้ได้แล้วแหละ ถ้ามีอีเวนต์ เอ่อ มีกิจกรรมที่แบบ สุ่มชิ้นส่วนมาก็คือได้เลยเนี่ย มี ร้อยหกสิบ ร้อยห้าเก้า ร้อยหกสิบ ก็น่าจะได้เลยนะ โอเคไป ลง dungeon กันก่อนนะ โอเค ดู skill นิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะ skill มันจะออกหรือเปล่านะ โอ้ผมเพอไปแอกลงไป กดผิดกดผิด เดี๋ยวไปตี ไอ ดี รองผมนะ เพราะว่ามันจะได้ เห็น skill ชัดๆ ไอ ดี รองผมก็เป็นตัวพื้นฐานนะฮะ ตัวปกติ ไม่มีตัว เอ่อ โหดๆหรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่มีตัวโหดๆ ไม่มีตัวเขาเรียกตัวอะไร ตัวมหากาพย์ เออ เป็นตัวตำนานปกตินะ โอเค ปล่อยลงไป จริงๆพวกนี้ก็เลือดเกือบล้านทั้งหมดเลยนะ ไม่เกือบหมดหรอก สองตัวเนี่ย ยักษ์กับนกเนี่ย เราดู skill ออกนะ นี่ครับเป็น skill ไฟฟ้าช็อต เป็นลูกบอลไฟฟ้า ถือว่าแรงมากนะ โคตรแรงอะ่ะ แล้วเป็นตัวที่ตีแรงด้วย skill ก็คือแบบแรง เป็นตัวที่โคตรดีเลยนะ คือในกลุ่มศึกชิงปราสาทน่ะ เท่าที่ผมเห็นนะก็คือ เท่าที่สอบถามมาก็คือโหดมากนะตัวนี้ สำหรับคนที่ปั้นไปแล้วอะสำหรับพี่ๆที่ปั้นในกลุ่มอะเขาก็บอกว่าโหดนะ ควรปั้นไว้เป็นตัวหลักเลย เพราะว่ามันเหมาะสำหรับลง dungeon แล้วก็ ลงอะไรมันมันลงได้หมดอะมันทำได้หมดทุกอย่างเลย arena อะไรเงี้ย แต่ข้อเสียอย่างเดียวที่มันที่ผม เอ่อคิดว่าเป็นข้อเสียของมันนะก็คือนี่ คือมันไม่ได้ตีเร็วมาก พอมันไม่ได้ตีเร็วเลยเนี่ยกว่ามันจะทำลายบ้านเสร็จเนี่ยมันนาน มันคือมันก็ต้องตีไปทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยตีไปทีละอันเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะ แต่ถ้าเป็นแอคเนี่ยมันก็รวดเร็ว ถ้าเป็นลง dungeon เก็บไฟอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะถ้าเป็นสิ่งก่อสร้าง แต่ถ้าเออเป็นฮีโร่เนี่ยมาหมดเลยได้หมดเลย เป็นตัวที่โคตรโกงเลยนะ อืม ข้อเสียก็มีอย่างเดียวแหละผมติอย่างเดียวเลย ดูนะบ้านหลังนี้มีตัวกันบ้าน เยอะโดนระเบิด โดนใบไปนะฮะ skill ช็อตไปละรู้สึกยังไม่เข้านะ อันนี้เป็นร่างสองมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อันนี้คือแค่ร่างสองนะเนี่ยพวกนี้ร่างสามนะตัวกันบ้านทีมนี้ ดูโหดมาก แต่ผมว่ามันสู้นกไม่ได้นี่ นกมันหิวแรงเกินนะเพราะว่านกส่วนใหญ่เขาก็ใส่เป็นเด้งเลือดอะไรประมาณนี้นะ คือมันตายยาก เนี่ยเกือบตายแล้วก็ กลับมาเต็มเหมือนเดิม เนี่ยตายไปแล้ว ดูสายฟ้า ดู ใส่มังกรตัวนี้มันคือมันอึดนะไอตัวเนี้ยเนี่ยกันบ้านดีมาก หนึ่งหนึ่งแล้ว ไม่รู้จะ ตี หนึ่งลุม ห้าลุมหนึ่ง ไหวหรือเปล่า โห ห้าลุมหนึ่งอะ หนึ่งเก็บห้าเป็นไง อันนี้ร่างสองนะเว้ย โคตรโหดเลย คือถ้าใครมีก็ปั้นเป็นตัวหลัก คือแบบ ไอดีคุณจะแบบโหดเลยอะ คือเป็นตัวที่แบบโคตรโกงเลย ถ้าแบบเอาไว้กำจัดพวก เอ่อ ฮีโร่ ศัตรูนะฮะ พวกฮีโร่ของบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย คือเป็นตัวกำจัดที่แบบโคตรดีอะ กำจัดเสี้ยนหนามอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียก็มีอย่างเดียวนะที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ คือมันตีตีบ้านช้า มันไม่ มันไม่มี skill ทำลายสิ่งก่อสร้างนะ เออ ข้อเสียอย่างเดียวเลย คือถ้า skill มันแบบ คล้ายๆตัวธนูอะที่มันแบบ ช็อตใส่ฮีโร่เสร็จแล้วมันสามารถแบบช็อตใส่สิ่งก่อสิ่งก่อสร้างได้แบบ มันจะดีมากเลยนะ แต่อันนี้มันใส่ได้แค่ สิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะ สิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างคือทำ damage ไม่ได้ มันก็ต้องยืนตีโง่ๆไป เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะ คือมันช้านิดหน่อย แต่ถ้าเอาไปหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย โอ้โห ได้หมดทุกตัว ผมรับประกันเลยตัวเนี้ย เอ้ย แต่ไม่แน่นะ มันอาจจะสู้ไอ้ เพราะว่ามันอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้มันคือแทบจะเป็นเทพเจ้าหนึ่งหนึ่งเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะ เจ้า มัมมี่เนี่ย อืม แต่มังกรมันก็แรงไง skill มันตีแรงอะไรเงี้ย skill มันแรง แรงมากๆ รัว แรง สองเป้าหมายนะ โอเคคลิปนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละ รีวิวมังกร อืม คงไม่เอาไปหนึ่งหนึ่งให้ดูหรอก คือมันโหดอะ เอาไว้เป็นร่างสาม เดี๋ยวผมทำคลิป หนึ่งหนึ่งให้ดูนะ เอาเป็นให้มันเป็นร่างสามก่อน อันนี้เป็นร่างสองอยู่ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ โอเค สำหรับเจ้ามังกร Dynamica ก็ประมาณนี้นะ ข้อมูลตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะ มีอะไรแนะนำก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะ ปรับปรุงให้นะฮะ ก็ฝากติดตามนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย